โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง KNT PP Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับแอป Royal Casino เหมือนเช่นเคยนะครับ แอปนี้เป็นแอปที่หารายได้เสริมได้จริงนะครับ จากทาง Google Play Store เป็นแอปที่หารายได้เสริมที่ถูกกฎหมายนะครับ 1 ล้านชิปเท่ากับ 100 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเล่น เกมนี้แอปนี้ผมได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็อย่าลืม กรอกโค้ดที่ผมขึ้นให้นี่นะครับ PMC 7643035 นี้นะครับ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะได้รับชิปฟรี100,000ชิปไปเล่นนะครับ แล้วก็เป็นการปลดล็อกการขายชิปด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาซื้อ free spin เกมนี้นะครับ Gates of Olympus นะครับ เกมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับท่านผู้ชม โอเคเพื่อนๆไม่รอช้าเข้าไปเลยครับท่านผู้ชม เสียงขึ้นนิดนึงนะครับ โอเค เอา มือลั่นนะท่านผู้ชมนะโทษทีนะครับท่านผู้ชม เอา เพราะถ้า นิ้วโดนแตะโดนตรงนี้มันจะหมุนเองท่านผู้ชมนะ โอเควันนี้ เราจะมา ซื้อ free spin 500,000ชิปนะท่านผู้ชมนะ bet 5,000เนาะ โอเคเพื่อนๆไม่รอช้าไปเลยครับ นี่ ซื้อฟรีเกม500,000ชิปไปเลยท่านผู้ชม เรียบร้อยมาดูว่าจะ ได้กลับคืนมาเท่าไหร่นะท่านผู้ชม15 free spin นะ โอเคไปดูกันเลยท่านเพื่อน ไปกันเลย ออกแรกออกแรก 5,000 คูณ6ได้มา 30,000นะท่านผู้ชมนะจะได้ทุนกลับคืนหรือเปล่านี่ มา 3,000 ยัง เอ้าได้อีก3ตัวนะท่านผู้ชมบวกอีก5นะโอเคสวยเพื่อนไปต่อท่านผู้ชม คูณ20มา สีเขียวมาเพื่อน10,000เอง11 free spin นะท่านผู้ชม มา2,000 มีเกลือท่านผู้ชมมาได้มา 30,000นะ โอเคมา 1,000 โอเคมา 10,000ตัวคูณมาเพื่อน ตัวคูณมาตัวคูณมา
หนูอันนี้ก็คือมัน หนูไปทางไหนทางไหน ก็ชอบนี่
โอเค 25,000 โอเค 7,000ตัวคูณเพื่อน ตัวคูณมา ไม่มาว่ะ ตัวคูณ5มาว่ะ คูณเท่าไหร่คูณไอ้2 3 โอ้คูณ10มาว่ะเพื่อน คูณเท่าไหร่33ได้80,000โอ้ มา คูณ2ได้80,000ตาสุดท้ายแล้วเพื่อนโอ้โห
ก็เฉพาะ โซ่ เกิดใหม่
ได้มา600,000นะท่านผู้ชมนะ โอเคเพื่อนๆเรา ลองซื้อกันอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ โอเคพร้อมแล้วไป มาแล้วท่านผู้ชม มาดูครั้งนี้จะได้กลับมาเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ไปกันเลย มา 2,500มา 10,000 2,000 คูณ2คูณ6ตานี้ ว้าวๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมา 7,000 ขึ้นมา 60,000 มา 2,000 ตานี้ทรงไม่ดีเลยท่านผู้ชม มาคูณ3มาโอ้โห ตานี้เจ๊งนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหตานี้เจ๊งนะท่านผู้ชมนะ โอเคท่านผู้ชม ตาสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะเหลือ500,000โอเคเราไม่ยอมแพ้นะท่านผู้ชมนะ ไปกันอีกนะท่านผู้ชมตาสุดท้ายไป ไปท่านผู้ชม โอเคดอกแรกมา ถ้าหมดตานี้ผมก็น่าจะพอแล้วท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมนะ ว่า เก็บไว้ทำทุนต่อนะท่านผู้ชม โอ้โห 50,000 มา โอ้โหไม่มีตัวคูณนะท่านผู้ชมนะ โอเคตัวคูณมา คูณ16เอาจะ 70,000 นะ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย โอเคตัวคูณมาเพื่อน โอ้ตัวคูณไม่มานะ ตัวคูณมาแต่ก็ไม่ตายอีก ว้าวแล้วโอ้โหว้าวแล้ว โอ้โหว้าวแล้วท่านผู้ชม คูณ4มา โอเค3,000โอเค10,000โอเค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 เพื่อนคูณเท่าไหร่ คูณ10โอ้โหได้มา400,000ท่านผู้ชม โอ้โหได้ทุนคืนอยู่นะท่านผู้ชมนะ โอเคท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชม <laughs> เกือบตุยนะท่านผู้ชมนะดีนะได้ทุนกลับคืนมา โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมนะ ถ้าเพื่อนชอบก็ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ให้ผมถึง 1,000 ซับไปไว้ด้วยนะครับจะได้แจก FC ทุกคน สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย